ฮิวโก้จุลจักรเปิดใจหลังแฟนคลับอวยยศเป็นสามีแห่งชาติสำหรับฮาน่าทัศนาวลัยกับสามีสุดหล่อฮิวโก้จุลจักรเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆเลยค่ะโดยมักจะมีความน่ารักมุ้งมิ้งออกมาบ่อยๆแถมความหล่อและซื่อสัตย์ของฮิวโก้นั้นยังทำเอาแฟนคลับมอบฉายาให้ว่าสามีแห่งชาติอีกด้วย ล่าสุดฮิวโก้มาร่วมพูดคุยในรายการคุยแซ่บโชว์และเปิดใจกับสื่อว่าไม่อยากจะรับเลยกับฉายาสามีแห่งชาติ ฮิวโก้รู้สึกยังไงที่ได้รับฉายาสามีแห่งชาติไม่อยากรับเลยครับฟังดูแล้วมันเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้เพราะต้องเป็นสามีแห่งทั้งชาติมีผู้หญิงประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคนนะครับผมว่าไม่ไหวนะครับแค่สามีแห่งฮาน่าก็เหนื่อยพอแล้วครับ แต่คนเราเป็นมาตรฐานและการประพฤติแบบผมมันก็ไม่ได้แปลกประหลาด ผมเชื่อว่าครึ่งหนึ่งผู้ชายก็เป็นแบบผมอีกครึ่งก็เป็นอีกแบบมันไม่ได้เป็นคุณธรรมอะไรแต่แค่ผมสะดวกแบบนี้ กดดันไหมกับตำแหน่งนี้ไม่ได้กดดันอะไรเพราะผมไม่ได้รับตำแหน่งนี้ตั้งแต่แรกเลยไม่กดดันแต่ครึ่งหนึ่งที่เป็นเหมือนฮิวโก้เขาก็ไม่ได้หล่อเท่าคุณฮิวโก้นะ รู้ได้ยังไงครับถ้าคุณไปดูรายชื่อดาราผู้ชายที่แต่งงานแล้วจะเกินครึ่งหนึ่งนิสัยทัศนคติการใช้ชีวิตเหมือนผมเป๊ะแต่เรื่องความหล่อแล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนตอบคำถามดีสมกับที่เป็นฮิวโก้จริงๆค่ะหล่อทั้งภายในแล้วก็ภายนอกเลย